เมื่อบังยิ้มกับพี่โบทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือ เจ็บหนักกันทั้งคู่ ไปดูกันว่าคนในบ้านเขาจะเข้าข้างใคร เฮ้ย ช่วยใครดีวะ
ไอ้เงี้ย กลับสวัสดีพี่วันที่ของ ozrealman ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะหลายคนบอกว่าชีวิตคู่เนี่ย ของพี่โบกับยิ้มเนี่ยค่อนข้างจะสงบสุขเขาไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยตีกันใดๆทั้งสิ้น
ไม่เคย
ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายหรือว่าในเรื่องของคำพูด วันนี้เดี๋ยวจะรบกวนให้คุณและพี่โบมาพี่โบอ่ะโดนซ้อมมาเจ็บอ๋อ ทำมาเป็นแบบว่าพี่เนี่ยหนูไม่ไหวแล้วหนูอยู่กับยิ้มไม่ไหวละแต่จริงๆคือสภาพของไอ้ยิ้มเนี่ยถ้าทุกคนมาเห็นแล้วอะเละเลยนะเรียกว่า ยกดอยเยี่ยวไม่ได้อะ มืออย่างเงี้ยยกดอยเยี่ยวไม่ขึ้นเลยอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมออสมันจะช็อกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะมา จะให้พี่โบแบบ ปกติมันจะ
โอ้โห
ซ้อมพี่ตรงไหนพี่บริเวณไหน
นี่แหละโดนตบ
แค่เนี้ย
Later.
โอเคเรียบร้อยนะไอโออยู่ข้างบน เดี๋ยวมึงนั่งอยู่ในห้องเจ็บปวดอย่างเดียวมีหน้าที่เจ็บปวดอย่างเดียวพี่โบมีหน้าที่กรี๊ดกระด่ามันอย่างเดียวมีความในใจอะไรด่ามันเอาให้ลั่นบ้าน
สำนึกยัง อย่าหือกับเมีย
ตรงนี้เลยนะพี่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเรายืนกลางบ้านแล้วเราลั่นเลยนะลั่นเลยเดี๋ยวโยจะไปล่อไอโอลงมา
A few minutes later.
มึงอะมันเหี้ยอย่างเงี้ยกูไม่อยากไปยุ่งกับมึงแล้วแต่บอกว่ามึงจะไม่คุยแล้วไงกับผู้หญิงอะมึงไม่ทำอย่างเงี้ยกูอีกแล้วนะ
ไม่อะไร เอาเนี่ยเอาออกมา
ใครจะเอาก็เอาอะกูไม่เอากูไปคนละ
ไอโอไปไหน
ทะเลาะกันไม่ตัดไม่ห้องจะไปดู ไม่ตัดดู ไม่ค่อยทำหน้า
เรื่องผู้หญิงเมื่อไหร่มึงจะเลิกสักทีวะเย้มฮะ
ความจริงล้วน
ๆบอกเลยใช่ไหมว่าอย่าแบบนี้อีกอะฮะ
ๆอะไร โอ้ยนี่ แหม เรื่องด่าผัวนี่ถนัดจริง
ๆออกไปจากชีวิตกูเลยเนี่ย เดี๋ยวกูจะเก็บของออกไปจากบ้านมึงแล้วมึงอยู่ไปเลยคนเดียวอะมึงอยากคุยกับผู้หญิงมึงไปเลย
ๆโอ้ประตูพังแล้วไม่เวน
มึงจะอยู่อีกนานไหมในห้องอะมึงออกมาดิมึงออกมาคุยกูดิ แน่จริงมึงออกมา เมื่อไหร่มึงจะเลิกสักที
What the fuck?
ออกมาดิ ออกมา
พี่โบใจเย็นเป็นไรพี่
ดูดิมันตบหน้าพี่โอ
จริงเหรอเนี่ย
มันทำร้ายพี่ พี่เจ็บมากเลยอ่ะพี่เจ็บมากเลยอ่ะ
ยังตอแหลไม่เลิกนะมึงไอ้หยดเทียน
อะไร
ไอ้บังมันไม่เคยทำในปกติอ่ะ
ตีหน้าพี่เหรอ
มันตบพี่เนี่ย
เฮ้ยปกติมันไม่เคยทำร้ายนะ
มันเมาเหรอ
มันคุยกับผู้หญิงแล้วพี่จับได้แล้วมันก็โมโหใส่พี่อ่ะมันตบพี่ แล้วเนี่ยพี่กลับเก็บของกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นพี่
เฮ้ยเยล
โอ้ ใจเย็นก่อนใจเย็น
มันทำร้ายผู้หญิงได้ไงวะปกติไม่เคยทำเลย
สภาพ
พอพี่จับได้มันคุยกับผู้หญิงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะโมโหใส่พี่แล้วมันก็ตบพี่เลย
ไม่ มันถึงขั้นนี้เลยเหรอ
มันเป็นแบบนี้แหละยิ้มอ่ะ
ช่างใส่ร้าย ผู้ชายดีๆอย่างนี้
เมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกจากตา มันไหลลงมา
เนี่ยมันคุยกับคนอื่นพี่รับไม่ได้แล้วพี่ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ไอเยลดูพี่โบด้วย
มึงเข้าไปเคลียร์ดิ
ให้แกใจเย็น
เออมึงเข้าไปเคลียร์ดิเดี๋ยวเก็บของก่อนวางของก่อน
บังเป็นไร
แต่ยัง
ฮะ
มึงเป็นไร
กูไม่ได้เป็นไร กูไม่ได้เป็นไรอะกูโอเค กูโอเคจริง
มึงตลกปะเนี่ย มึงเป็นไรเยอะขนาดนี้
โอ้ยอาจารย์อีเจ๊
ไม่ใช่ไปทำเหี้ยอะไรมาให้เขากระทืบขนาดนี้
โอ้ยมันหึงหวง เข้าใจผิด
ไอ้เหี้ยขนาดนี้เลยเหรอ
ธรรมดาโอ้ยการมีผัวหน้าตาดีคารมเป็นดี
มันน่ามั่นใจอ่ะ
เนี่ย
โอ้สงสัยต้องพาพี่โบไปโรงพยาบาลแล้วว่ะปากเขาอะข้างในมันแตก
พาไอ้เหี้ยนี่ไปก่อน ไปโรงพยาบาลมายัง
เดี๋ยว ยัง
เอาแล้วใครใส่คอใส่อะไรให้อ่ะ
ขับรถเลย
กูต้อง ว่ากูต้องพยาบาลตัวเอง
อะไรไอ้เหี้ยเนี่ย
ปล่อยมันไปมันไม่หนักปากพี่โบแตก
ทำเป็นสำออยมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูงงความสัมพันธ์เมียผัวคู่นี้
โอ้ย
ไปเลิกกันซะไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ช่วยแจ้งปวีนาให้กูหน่อย
พาไอ้เหี้ยนี่ไปก่อน
ไม่รู้ฟันมัน
โอ้ ย กระดูกคอร้าวอยู่โอ้ย
โอ้ดูมันไว้นะ ปากมันยังดีอยู่เลยเดี๋ยวมันก็คุยกับผู้หญิงอีก
โอ้ย
มึงอะพอได้แล้วไอ้เหี้ย
กูพอตั้งนานแล้ว
ไม่มีอะไรพี่โบเดี๋ยวคุยให้
กูก็บอกมันอย่างนี้แหละว่ากูแหละว่ากูแหละว่ากู
เบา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 
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้ๆ
ถ้าทางนี้มา
มายุ่ง
ต้องไหว้เมียด้วยวันนั้นอ่ะ
ไป
ก้มลงกราบแทบเท้า ติดตีน
ทางนี้มันน่ากลัว
กูก็นึกว่ามาอีกแล้ว มึงจะมาซีซั่น2เหรอ
มันสะใจ
มันควรมีไหมซีซั่น2อ่ะ
ไม่ควร
เออไม่ควรนะน่าจบจากซีซั่นแรกแล้ว
เมีย
สำหรับใครอยากดูซีซั่น3นะคะ ส่งมาเลย
ไอเดียว กูจะบอกให้นะ ซีซั่นแรกอ่ะ น่วมจริงนะ แต่ไม่ได้ขนาดนี้แต่ก็น่วมอยู่ พี่ ตาม step เรื่องจริง พี่ต้องหนีออกจากบ้านใช่ไหมเวลาทะเลาะกับผัว เดี๋ยวผมพาพี่ไปทิ้งไว้พี่ไปกลางซอยใช่ปะแล้วพี่โทรหาพี่หน่องแล้วกัน บอกพี่หน่อง พี่ทะเลาะกับผัวเออหนูทะเลาะกับผัวไปรับหนูหน่อยอะไรเงี้ย นั่นแหละ
นี่มันอิงจากเรื่องจริง
อีกอย่างเรื่องจริงเดี๋ยวผมไปส่งเพราะว่าผมจะได้แอบถ่ายพี่ด้วย
อ๋อโอเคได้
โอเคถึงเวลาพี่ดราม่าแล้วนะผมทิ้งพี่ไว้นี่นะ เดี๋ยวผมสูบถ่ายซูมมาไกล
ๆโอเคได้
inner จริงมาก inner real มาก inner เหมือนเคยเกิดขึ้นจริง
พี่น้องมารับหนูหน่อย ไอ้ยิ้มล็อกไอ้ยิ้มมันตบหนู พี่มารับหนูหน่อย
หญิงสาวผู้นี้นะครับ ผู้ที่ซึ่งชอบโดนผัวทำร้ายทางจิตใจ แต่หลังจากเขาโดนทำร้ายจิตใจอย่างบ่อยครั้ง และแสนสาหัส ทำให้เขา ต้องมีสภาพที่เป็นอย่างที่เห็นนี้ และนี่คือ inner ของเขาจริงๆที่แสดงออกมา ทุกครั้งที่เขาทะเลาะกับผัวเขาก็จะหนีออกจากบ้านเช่นนี้
โลกใบเดิมมันกว้างเกินไปเมื่อไม่มีเธอ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว เรียบร้อย วางงานสำเร็จเดี๋ยวเรากลับไปดูความบันเทิงต่อที่บ้านครับ
เฮ้ย หน้าเขียวเลยมึง เขาไปทะเลาะอะไรกันนะ
เฮ้ยแต่คนด้วยเร็วดิ
เร็วเดี๋ยวก็ได้เป็นจริง ใช่โอบอกหมดโอ้ หมดโอ้ หมดโอ้ หมดโอ้
กูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็นนี่ ไอ้สัส
ตลกดีว่ะมึงไงเนี่ยเหมือนวันนั้นเลยอ่ะเหมือนวันนั้นเลยอ่ะ
วันไหนวะ
วันนั้นอ่ะ
เนี่ยที่นั่งตรงเนี้ย
ไม่มีแล้ว ไหนแค่จับแขนกูเจ็บแขน
ขมับแม่เร็วเดี๋ยวมันมา
ใครวะ
ไอ้น้อง
อ๋อเหรอ
ไอ้ดองมันคิดกับเมียมึงรู้ป่ะเนี่ย
อ๋อ อะไรนะ
ไอ้น้องอ่ะ มันอยู่นู่นเดี๋ยวมันเอาเข้ามาน่ะ
อ๋อ
มาแดกแดกซ้อมไว้เฮียเดี๋ยวแก่ไปแล้วก็ใครจะดูแล
ก็หนูจำได้ว่ามันคุยกับผู้หญิงพี่แล้วมันก็โมโหใส่หนูมันก็ตบหนู
โอ้ย เรื่องนี้อีกแล้ว
มันเป็นอย่างเงี้ยตลอดอะพี่ก็รู้
พี่ไม่รู้แต่ทำไมถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกันถึงขนาดนั้น ไม่คุยกันก่อนดีๆ
หนูว่าหนู
แล้วนี่ตัวมันอยู่ไหนเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูหนีออกมาเลยหนูไม่อยากสนใจหนูหนีมาทำใจของหนู
แล้วออกมาไงเนี่ย
เดินออกมา
เดิน ชิบหาย
หนูไม่อยากเอาอะไรติดตัวของของมันอะ
มึงอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่ามีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน
มันจะวูบปล่อยไม่ได้หรอกพี่ถ้าวูบปล่อยมันคือสันดานแล้ว พี่เคยทำร้ายผู้หญิงไหม
ไม่เคย
ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงอะ ครั้งหนึ่งมันมีครั้งหนึ่งแล้วมีสองที่สามแน่
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ตบหนูอะหนูก็ทำคืนมันไปนิดเดียวทำคืนมันไปนิดเดียวทำคืนมันไปนิดเดียว
แต่บางทีแบบการใช้ความรุนแรงมันไม่ใช่ทางออกไง
ถ้าหนูไม่อยู่บ้านละ
ความรุนแรง
พี่ก็ช่วยมาถ่ายคลิปด้วยแล้วกัน หนูกะว่าหนูจะกลับไปอยู่ไร่แล้ว
และเองจะไปไหน
หนูอยู่ไม่ได้แล้ว
เวลาคนทะเลาะกันน่ะขออย่างเดียวเลยอ่ะ ต่อให้ร้อนแค่ไหนอ่ะอย่าไปทำเหมือนหนังอินเดียแบบหนีไปนู่นหนีไปนี่อ่ะคือแยกกันอยู่ก็แยกกันอยู่ในบริเวณบ้านก็พอหัวมึงอ่ะมันก็แบบผู้ชายตลกอะไรอย่างงี้มันแบบอาจจะมีผู้หญิงชอบแบบแอดมาคุยอะไรอย่างงี้เรื่องปกติ
แล้วมันจะคุยกับเขาทำไม
ก็อาจจะตอบ
เขามีเมียแล้ว
FC ปกติหรือเปล่าลองคุยกันก่อน ใจเย็น
ใครไม่เห็น
ไหนมึงบอกว่าแค่ผลักมันไง
ก็หนูผลักมันแล้วมันก็ล้มฟาดโต๊ะฟาดอะไรของมันก็ไม่รู้ ไม่อยากจะคุยกับมันนะพี่หนู
ไหนบอกว่าแค่ผลักเฉย
มันสับออยพี่มันไม่ได้เป็นอะไรหรอกเป็นอะไรนักหนา
ๆเป็นเยอะนะ
ไม่ต้องมามองแม่ง
อย่านะอย่านะ
เป็นไงบ้างหนู
โอ้ยเหี้ย
ไม่ได้เป็นไร
ผมพูดกับมันดีๆเอง
เหี้ยตาจะแตกแล้วนะ
ไอ้ส่วนที่มันเขียวอ่ะผมป้องกันตัว
แต่เมื่อกี้มันบอกว่ามันผลักนิดเดียว
ผมป้องกันตัว
ไอ้ที่ซีเรียส
มันผลักเออใช่มันผลักอะไรผมแล้วมันผลักผมลง18 ล้อสิ
อ้ายบ่อยากเสือสายตา
ลืมตัวลืมตัวลืมตัวเจ็บเปล่าเจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
ตอบมาทำไม แก
ตบทำไมเอ้า ติดตลกอยู่ลืมไป
โอ้ยสัตว์มันเจ็บ
โอ้ย ช้ำเลย พี่น้องเบาเบาอย่าไปจับ
Oh my god, what is that?
มันช้ำมันช้ำ
ไอ้สัตว์สีติดสีติดนิ้วเลยเหี้ย นี่ป่วยไงสีติดนิ้วกูเลยเนี่ย
เฮ้ยของจริง
ฮะ
เขาจับได้แล้ว
สีอะไรวะ นิ้วม่วงเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจ็บจริงนี่ดูดิ ไม่จับตรงไหนร้องตรงนั้น
จริงเปล่า
เวลาเจ็บจริง ทำมึงเตือนตัวเองไว้ว่าถ้าวันไหนอ่ะมึงพลาดขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างนี้รู้เปล่า รู้ตัวเปล่า
ภาพเก่าย้อนมาเลย ไอ้โบเล่าให้ฟังบนรถภาพเก่ากูย้อนมาเลย
เอาเรื่องจริงมาล้อเล่นไอ้เหี้ย
เจ็บแค่ไหน ให้ฉันคอยรักษาเยียวยา
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไหนนี่ แล้วมันตบได้ไงเนี่ย เจ็บเหรอ
ทำไมมันเลือดออกอะพี่
แม่งปากแตก เฮ้ยเป็นไร เป็นไรโรงพยาบาลวะเฮ้ยพี่ น้องไปลงว่ะรถไปโรงพยาบาลก่อนพี่มึงปิด ประตูนี้เข้ามาแกรถมา เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่แม่งตบเมียเป็นลมเฮ้ย เป็นเหี้ยมึงตบเมียทำไม ไปกัน อะไร อย่าดิกูจะเชื่อไหนอะไร
ผมไปก่อนไปไม่ปล่อยไว้
เดี๋ยวทะเลาะกันอย่างนี้เลยมึงทำกู
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
อยู่นี่
โอ้ มึงไปโดนเหี้ยอะไรมา
เหี้ยนั่นเลยตบผม
แล้วมึงไปตบมันก่อนทำไม
ผมไม่ได้ตบมันมันนั่นมาตบผมแล้วผมแล้วมันก็เสียหลักไปชนตู้เย็นเอง
อ๋อเดี๋ยวมันเป็นลมมันไม่ได้โดนตบ
ไม่ได้โดนอะไรเลย
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันกระทืบผม
เหี้ยแล้ว
ยังชัวร์ อ้าวอันนั้นเด็กอันนี้เด็กกูจะพาไปกูชั่วรถมาเลยอันนี้มึงถือกระทืบ
เฮ้ยได้ ซอยไผ่รอบดิเนาะเดี๋ยว เฮ้ยลง
ลงมามึงลงมาไปหาหมอก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว โง่ไอ้เหี้ยยังไงวะ เฮ้ยจะไหวกูนี่
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว โอ้โหมึงสแต็กนะเข้าไปมันหนักแท้ งานนี่นะอะไรยัง
ไปเอากาวผมก่อน
ทำเหี้ยอะไรเอาเหี้ยอะไร
ตาหลุดตาหลุด
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
ตาหลุด โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ตาแม่ง
โอ๊ยตาหลุด โอ๊ย โอ๊ยเนี่ย
เออ
เชิญคุณลงทัน บัญชา
พี่ทำอะไร
มาดิ
มาดิ
ทำไม
แล้วมึงจะทำไมกูอะ
ไม่หรอก
ฮะ
ทำไมขอตังค์ไม่ได้เหรอ
อีกแล้วนะมึงอันนี้อีกแล้วนะ เอาไปทำอะไรเยอะแยะฮะตังค์อะ ฮะทำไมอะ โอ๊ย
ปลอม เปลือก
ไปเลยเออกูไม่อยู่กับมึงก็ได้ไอ้เหี้ย แรงนะมึงอะเออมึงตบกูอีกอ่ะ
ทำไมกันอ่ะ ฮะ
ทะเลาะกันพ่อ
ทะเลาะอะไรกันอ่ะ
ไอ้ยิ้มมันตบหนูอ่ะ
เอ้า
หนูแค่ไม่ให้ตังค์มันนะแล้วมันก็ตบหนูเลยอะพ่อ
ไอ้ยิ้มไปไหน
ช้ำหมดเลย
ไอ้ยิ้มไปไหน
มันหนีเข้าห้องน้ำไปแล้วอ่ะ
ทำไมต้องไปลงมือลงไม้กับเขาอะไอ้แย้ ใครบอกให้มึงทำอย่างเงี้ย มาแล้วมึงไปตบไอ้โบทำไม มึงอะก็เปิดตาไอ้
นี่กูเลี้ยงมึงเป็นคนอย่างนี้เหรอ สัตว์นี่มึงอะเดี๋ยวก่อนออกมาเนี่ยออกมาเนี่ยมาคุยกับกูเนี่ย
มันตบหนูแรงมากเลยพ่อมันตบหนูสองทีอ่ะ
ออกมา
อะไรนะ
เดี๋ยวถ้ามึงอะโดนกูไอ้สัตว์ เดี๋ยวฟันขูดหน้าแม่งเลยไปทำมันทำไม
เอาละโอ้โหคนจะขี้
แล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ก็มันตบผม
เอา
มันตบหนูก่อนพ่อ
ดู มาล้างตูดให้ก่อนล้างตูดไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้ตา ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
พ่อดูแลมันไปแล้วกันหนูไม่ขออยู่กับมันแล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยว
พ่อดูแลผมด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้ตามึงเอาขี้
โอ้
ไอ้เหี้ย
พ่อ
กูแล้วปวดหัวกับมึงไอ้เหี้ยโอ้โหมึงไอ้สัตว์
พ่อล้างตูดให้หน่อย ผมไม่เคยตีผู้หญิงหรอกพ่อ
ไม่ใช่
โอ้ย
ไอ้บอมมาได้เนี่ย
ผมเดินไม่ได้ โอ้ แล้วพ่อเรียกผมออกมาจากห้องน้ำทำไมอะ
มึงจะมาลงหาเหี้ยอะไรก่อน
อ๋อยัง
โอ้ยเฮ้ย
ผมก็
เฮ้ยสภาพน่าอนาถจังวะ
โอ้ยก็พ่อกูอยู่ก็ไปกระชากผมมาจากห้องน้ำโอ้ย
ใส่กันใส่กันใส่กัน
โอ้ยล้อเล่นเขาไม่ได้ตีกันสองคนนี้เขาจะตีกันได้ไงพ่อ
เขาตีกันนะเขาตี
เออวันนั้นเขา ว่าแต่วันนั้นเขาตีจริงหรือเปล่าคะเราขอสัมภาษณ์คุณนิดนึง
พ่อ
มึงพอจำได้เปล่าวะเออ
พ่ออย่าไปคุยกับมัน
ไอ้เหี้ยวมึงไปห้องก่อน อ้าวจับ
ติ๊กติ๊กเลยพ่อวันนั้น
พ่ออย่าไปคุยกับมัน
ได้ข่าวว่าคลานมาเลยนะพ่อผมขอโทษเนี่ย
พ่ออย่าไปคุย
ไอ้หงไม่ต้องถามแล้วผมไม่ต้องถามไอ้
ไอ้นี่
ไป
ไอ้นี่คิดจริงเลยเหรอ
ไม่ต้องไปกูแล้วนะ ไอ้สัตว์เอ้ย
อ่ะโอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เหี้ย
subscribe นะคะพ่อถามหน่อยว่าถ้าสมมติลูกชายพ่อไปตีลูกสาวคนอื่นของเขาอ่ะ
มันไม่ได้
โอ้ย
ถ้ามันไม่
ก็อย่าไปคุยกับมันอย่าไปคุยกับมัน
เขายังไม่ได้แฉมึงเลยอ่ะฝากคำสอนหน่อยว่าลูกผู้ชายตีผู้หญิงนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าเราไม่ชอบกันอะนะ แล้วก็นิ่งแล้วก็ต่างคนต่างไปซะเดี๋ยวกลับมาก็ดีหรือไม่ก็จะไม่คุยกันกี่เดือนก็ไม่เป็นไรแต่อย่าไปตบไปตี
คบกับแม่มา 30-40 ปีเคยตีแม่ปะ
ครั้งหนึ่ง
อ้าว พูดซะดิบดี
ไม่เคยไม่เคยล้อเล่นล้อเล่นไม่เคย
เคย
จะเคย
เราเมาหรืออะไร
ไม่ได้เมาไม่ได้เมามันคือลืมตัวมันติดนิสัย
นึกว่าหมู
เอ้าทำไมติดนิสัยอ่ะพ่อเคยซ้อมเมียเก่าด้วยเหรอ
เออ ไม่ใช่ไม่เคยมีเมีย โอ้โหคุยนะ
อ่ะต่อ
มันคือมันติดนิสัยไงเราแบบ
พลาดพลาด
นักมวยเก่า
มันคืออยู่ในสังคมแบบนั้นมาตลอด
พลาดกันได้คนเรา
ใช่ใช่ใช่แล้วตั้งแต่บัดนั้น
อ๋อก็คือ ในสังคมไอ้นี่
เห็นความรุนแรงมาแต่เด็ก
ก็ เราก็เลยปรับตัวว่าต่อไปนี้จะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้อีก
จะไม่ทำอีกแล้ว
อืม
ถ้าไม่ชอบใจอะไรกันก็หนีไปซะ
เดี๋ยวเราเย็นค่อยมาคุยกัน
จบ ใช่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 จะนานขนาดไหนก็แล้วแต่
อย่าไปใช้ความรุนแรง
อืม
มันแก้ปัญหาได้แป๊บเดียว
ใช่
แล้วก็หน้าที่ใครหน้าที่มันจบ เราไม่ชอบกันเราก็ไม่ต้องคุยแต่ถ้าเราไม่เลิกจากกันเดี๋ยวมันก็ดีกันได้
อืม
ใช่ใช่
อืม
แต่ถ้าเราเลิกไปแย่เพราะฉะนั้นต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่
อืม
คุณมีลูกแล้วนะอย่าลืมว่าลูกคือตัวเอก
ใช่ตีกันไม่ดีตีกันไม่ดี
อ่า
อย่าใช้ความรุนแรง
ใช่ใช่
มันแก้ปัญหาไม่ได้
ใช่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 ก็คือสงสารเด็ก
ข้อคิดดีๆของพ่อไว้นะคะถึงพ่อจะเคยพลาดพลั้งไปหนึ่งครั้งแต่ว่าเขาก็กลับตัวกลับใจมาได้
นะ ใช่ ครับ มันต้องมีพลาดครับถ้าไม่มีพลาดมันจะไม่มีความคิด
ใช่
ทุกคนมันต้องมีพลาดต้องเคยหกล้ม
อืม
อ่า
ใช่ไหมโอเคครับ
โอเคเอามาปิดดีได้ไงวะ รู้ไหมเออหลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย